หากเพื่อนๆกำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นสักเครื่องหนึ่งมาติดตั้งที่บ้านนะครับ ก่อนที่เราจะเลือกซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นนั้น เราจะต้องพิจารณาระบบไฟฟ้าภายในบ้านอย่างไร และจะต้องติดตั้งระบบไฟฟ้าอย่างไรให้เหมาะสมและมีความปลอดภัยครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเรื่องการเตรียมระบบไฟฟ้าภายในบ้าน ก่อนที่จะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ เนื่องจากเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กระแสไฟฟ้าค่อนข้างมากครับ เพื่อนๆจึงต้องดูว่าที่บ้านของเพื่อนๆนั้น มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นที่ใช้กระแสไฟฟ้ามากน้อยเพียงใดประกอบด้วยครับ หากดูแล้วนะครับมิเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้งานอยู่นั้นไม่เพียงพอ ต่อการเพิ่มเครื่องทำน้ำอุ่น เพื่อนๆก็สามารถติดต่อการไฟฟ้าในพื้นที่เพื่อขอขยายมิเตอร์ไฟฟ้าได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานมิเตอร์ ห้า วงเล็บ สิบห้า แอมป์นะครับ และภายในบ้านไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นที่ใช้กระแสไฟฟ้ามาก มิเตอร์ ห้า วงเล็บ สิบห้า แอมป์นะครับ ก็สามารถรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นขนาดไม่เกิน สามพันห้าร้อย วัตต์ได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานมิเตอร์ สิบห้า วงเล็บ สี่สิบห้า แอมป์นะครับ ก็สามารถเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นตั้งแต่ขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์ ถึงขนาด หกพัน วัตต์ได้ครับ ระบบต่อลงดินนะครับ ก็จะเป็นระบบที่มีความสำคัญมากต่อการทำงานของเครื่องตัดไฟรั่ว และยังเป็นทางผ่านให้กระแสไฟฟ้ารั่วจากวงจรย่อยต่างๆนั้น สามารถไหลกลับไปสู่แหล่งจ่ายไฟได้ ซึ่งก็คือหม้อแปลงของการไฟฟ้านั่นเองครับ โดยข้อกำหนดการเดินสายตามมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้านะครับ ก็จะกำหนดให้สายเมน neutral ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้านั้น จะต้องถูกต่อลงดินก่อนเข้าเมนเบรกเกอร์หลักของตู้ครับ โดยสายเมน neutral นะครับที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้า ก็จะให้เดินสายมายัง ground bar ในตู้คอน sumer นะครับ และที่ ground bar นะครับจะต้องเดินสายต่อหลักดิน โดยใช้สายทองแดงเบอร์สิบ เดินสายต่อไปยังแท่งหลักดินที่ได้มาตรฐานขนาด ห้าทับแปด นิ้ว ยาว สองจุดสี่ เมตร โดยจะตอกแท่งหลักดินลงในดินครับ แล้วจึงเดินสาย neutral นะครับจาก ground bar มายังขั้ว N ของเมนเบรกเกอร์ครับ วงจรเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะเป็นวงจรที่เสี่ยงต่อการโดนไฟฟ้าดูดได้นะครับ ทั้งนี้เบรกเกอร์กันดูดที่ติดตั้งมาในเครื่องทำน้ำอุ่นนั้น ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะป้องกันเฉพาะตัวเครื่องเท่านั้นครับ ไม่ได้ป้องกันสายวงจรตั้งแต่ต้นทางที่ตู้ไฟมาถึงตัวเครื่อง และเบรกเกอร์ที่ติดตั้งมาในเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็มีโอกาสเสียหายจากความชื้น หรือโดนน้ำทำให้เบรกเกอร์นั้นชำรุดหรือเสียหายได้โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ จึงแนะนำให้ติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดที่ได้มาตรฐาน ติดตั้งเพิ่มที่ตู้ไฟอีกหนึ่งจุดครับ เบรกเกอร์กันดูดนะครับจะแยกออกเป็น สอง ประเภทก็คือชนิด อาร์ ซี ซี บี และ อาร์ ซี บี โอ ครับ โดยเบรกเกอร์กันไฟรั่วชนิด อาร์ ซี ซี บี นะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ที่มีคุณสมบัติในการตัดวงจร เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเพียงอย่างเดียวครับ จึงแนะนำให้ใช้งานคู่กับเซอร์กิตเบรกเกอร์เสมอครับ ส่วนเบรกเกอร์กันดูดชนิด อาร์ ซี บี โอ นะครับจะมีคุณสมบัติของเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่เพิ่มเข้ามาด้วยครับทำให้เบรกเกอร์ชนิด อาร์ ซี บี โอ นั้นมีคุณสมบัติในการตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้ ตัดวงจรเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ และตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าเกินได้ครับ โดยมาตรฐานของเบรกเกอร์ อาร์ ซี ซี บี นะครับก็จะอ้างอิงมาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด หนึ่ง ครับ ส่วนเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ นะครับก็จะอ้างอิงมาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่ง ส่วนมาตรฐานมอกของไทยนะครับเบรกเกอร์ อาร์ ซี ซี บี ก็จะอ้างอิงมาตรฐานมอก สองสี่สองห้า สองห้าห้าสอง ซึ่งปัจจุบันนะครับได้ยกเลิกมาตรฐานเบอร์นี้ไปแล้ว ก็จะอ้างอิงมาตรฐานมอกใหม่ สองสี่สองห้า สองห้าหกศูนย์ ครับ ส่วนเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ นะครับก็จะอ้างอิงมาตรฐานมอก เก้าศูนย์เก้า สองห้าสี่แปด ครับ ในการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับขนาดเบรกเกอร์และขนาดสายไฟฟ้าก็มีความสำคัญมากครับหากติดตั้งเบรกเกอร์ที่มีค่าแอมป์ทริปที่เผื่อมากเกินไปก็จะส่งผลทำให้เบรกเกอร์ตัวนั้นตัดการทำงานช้าลงเมื่อเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกินครับ ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเรานะครับจะใช้เบรกเกอร์ที่ผลิตตามมาตรฐาน ไอ อี ซี เป็นหลักนะครับซึ่งเบรกเกอร์ที่ผลิตตามมาตรฐานดังกล่าวนี้ก็จะเริ่มตัดวงจรเมื่อมีกระแสเกินพิกัดค่าแอมป์ทริปของเบรกเกอร์ตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่าของพิกัดเบรกเกอร์ขึ้นไปครับ ยกตัวอย่างเบรกเกอร์กันดูดขนาด ยี่สิบ แอมป์ทริปนะครับ ก็จะเริ่มตัดวงจรเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลเกินพิกัดเบรกเกอร์ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่า ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสองจุดหก แอมป์ หรือที่กระแส หนึ่งจุดสี่ห้า เท่าของพิกัดเบรกเกอร์ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบเก้า แอมป์ครับ ดังนั้นนะครับ หากเพื่อนๆรู้กระแสของเครื่องทำน้ำอุ่นที่จะติดตั้งแน่นอนแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเผื่อพิกัดแอมป์ทริปของเบรกเกอร์ให้มากจนเกินไปครับ ส่วนขนาดของสายไฟฟ้าก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ หากเพื่อนๆใช้ขนาดสายไฟฟ้าที่มีขนาดเล็กจนเกินไป และเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนั้นกินกระแสมากเกินพิกัดของสายไฟฟ้าที่สามารถทนได้ ก็จะส่งผลทำให้สายไฟฟ้านั้นร้อน ฉนวนสายไฟก็เริ่มเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ทำให้เกิดความร้อนสะสมจนเกิดเพลิงไหม้ได้ครับ ผมขอยกตัวอย่างการเดินสายของเครื่องทำน้ำอุ่น หกพัน วัตต์นะครับ โดยบ้านหลังนี้มีขนาดมิเตอร์ไฟฟ้าที่เพียงพอต่อการใช้งาน มีการต่อสายตามแบบมาตรฐานใหม่ มีการติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดไว้เป็น main ของตู้ มีการติดตั้งสายต่อหลักดินและแท่งหลักดินที่ได้มาตรฐาน โดยจะเพิ่มเบรกเกอร์ขนาด สามสิบสอง แอมป์ทริปสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น หกพัน วัตต์ครับ ตัวอย่างการเดินสายนะครับ ก็จะเดินสายลายขนาด หก ตารางมิลลิเมตร จากเบรกเกอร์ สามสิบสอง แอมป์ในตู้ไฟฟ้ามายังขั้ว L ของเครื่องทำน้ำอุ่นครับ และเดินสาย neutral ขนาด หก ตารางมิลลิเมตรนะครับ จาก neutral bar ในตู้ไฟฟ้ามายังขั้ว N ของเครื่องทำน้ำอุ่นครับ และเดินสาย ground นะครับ ขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตร โดยเดินสายจาก ground bar ในตู้ไฟฟ้ามายังขั้ว G ของเครื่องทำน้ำอุ่นครับ จากรูปวงจรตัวอย่างนี้นะครับ การเดินสายวงจรของเครื่องทำน้ำอุ่นที่ถูกต้อง ควรเดินสายวงจรไฟฟ้าให้เฉพาะเครื่องโดยไม่มีการพ่วงสายกับวงจรอื่นครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดด้วยนะครับ ที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าของ Eaton นะครับ ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.